สมพรเนาะค่ะกับแม่ตู่เนาะค่ะแม่พระอีตู่
ครับ
จ้ะ
<laughs> มื้อนี้มาแล้ว
ว่าสิมาฮับยายแซ่บเวอร์ยายแซ่บเวอร์เฮ็ดน้ำแล้วมาบ่ได้
ค่ะ เออ โอ้ยายแซ่บเวอร์บ่ว่างมื้อนี้เนาะค่ะเพิ่นเฮ็ดน้ำไว้ท่าขายเนาะค่ะมันสิขาดขา
เออ เออ
เออ
<laughs> เราวินน้ำ
เออขา
เราวินเรา
อืม
ประจำ
เป็นโรควินเนาะ
เออบัดนี้แม่สมพรเป็นจั่งใดก็ได้ลอตเตอรี่เป็น100ใบบ่
โลกวิน
70แม่
โอ้ได้70ใบ
ได้70 ใบ
ไปยืนห้องไห้อยู่ข้างลอตเตอรี่แล้วบ่มีเงินซื้ออีกหลายหลายบ่มีแต่เงินสิซื้อ
โอ้ โอ๊ ยเนาะ แต่ว่าผู้อยู่นี่อยู่อุดรหมด
ทางเราบ่มี
อืม
16หาไสก็บ่มี
โอ้โหเป็นแผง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 ไปยืนน้ำลายเหียอยู่อือ
16 19 อยากได้หลายติป๊า ดโธ่เพราะว่าของแม่สมพรก็มี
อืม
ลายลักษณ์อักษรเลาส่งมาให้เบิ่งอยู่
อืม
มีแต่16อ้อยต้อยยังได้ไปซื้อ16ค่ะถ้ามันออก61เดือนน่ะ
ก็แล้วแต่มันเลย มีสองใบ19มีใบหนึ่ง
<laughs> ป๊าดเบิ่งดูคันแม่นออก61บ่ได้จักบาทแม่สมพร
บ่ได้ถ้าออก
ครับ
ก็มาได้
19 ได้ใบเดียว
บ่ก็คือเอาตรงคักโพดเนาะ
แม่หนูเบิ่งคลิป
อืม เออ
พอแล้วนะหนูเบิ่งหลายรอบแม่นบ่มาเองมันยังนึกบ่ได้เด้
เออ อืม
มันนึกได้ตรงใดฮู้บ่แม่มันนึกได้ตรงว่าอีนางลาดึงที่หนูสอแล้วนะที่หนูสอว่าช่างเสยอ่ะขาลอยไปงวดที่แล้วงวดนี้เป็นจั่งใดพอสิให้ช่างเสยเอาตัวใดที่ว่าพ่อบ่ให้มาตัวผิดบ่ให้เอามา
เออ ดึง ดึง อืม อืม อืม
มาฮอดอีนางลาดึงฮู้บ่ดึงตัวใดดึงอีหยัง
19 หมด
19 ดึงจนเบิดไว้
ดึงจนหมด
ดึงจนเบิดบ่เอาเลยเว้ยดึงจนเบิดหนูฟังคำนี้แหละ
เออดึงจนหมด
โอ้บ่เอาหัวมันละปล่อยแม่มันออกโลดมันอยากออกเอาแม่มัน16ตัวเดียวเลย
เออ อืม
อืม
บ่มีแต่เงินสิซื้อหยังวะ
เนาะเสียดายหลายเนาะเออเอามา
โอ้ ยหลายหลาย
นี่ล่ะยามเพิ่นให้เนาะแม่เนาะแม่
แม่เดี๋ยวหนูสิไลน์ให้ลูกเด้อหนูเฮ็ดได้บ่ไอ้หนูแม่ขอตังค์หน่อยลูกขอตังค์ซื้อลอตเตอรี่สัก20,000เขาอ่านเขาเงียบเอ้ยเขาเงียบเขาบ่ตอบด้วย
อืม เออ แม่น เออ เออสรุปว่าแม่สมพรได้จักแสนค่ะประมาณ
เบ็ดเสร็จก็ได้อยู่ได้500,000แหละบ่ขาด
อ๋อ
ครับครึ่งล้านครึ่ง
บ่ขาด
นั่นเนาะ
ล้านแตกครับผม
นั่นครึ่งล้านได้ครึ่งล้านค่ะ
เออ แต่ว่าจากคนแบบ
อืม
บ่มีอะเนาะแม่เนาะ
โอ๊ยมันก็ดีใจแล้วเนาะค่ะ
นอนบ่หลับนะบ่แม่นหยัง
อืม
เสียดายบ่มีเงินซื้อ
อืม
เสียดายเสียดาย
เห็นบ่แม่สมพรมาเนาะค่ะที่แรก
อืม
เลาก็ว่าพ่อเฮ็ดได้จั่งใดจาก10ล้านเหลือ260 <laughs> บัดทีนี้แม่สมพรก็มาเว้าปู่เนาะค่ะมาอธิษฐานมาขอปู่นั่นล่ะค่ะบัดนี้ก็ปู่ก็เลยให้ไปเนาะแม่สมพรก็ได้ค่ะได้ประมาณครึ่งล้านเนาะค่ะลอตเตอรี่เนาะค่ะมีหลักฐานพร้อมเพิ่นส่งมาให้อยู่
อืม
ครับผม
ค่ะลอตเตอรี่ค่ะอาญะอยู่ป๊าดคือกล้าซื้อแต่16
ครับ
งวดอยู่เดะเลาบ่กลับแหม
ครับถึงจะ
อย่างชุดละ5ใบ5ใบ5ใบ
โชคไผโชคมันครับ
มันก็แล้วแต่สุ
เสียดายแม่บ่มีเงินซื้อ
นั่นล่ะเอาใหม่บ่เป็นหยัง
เสียดาย
งวด17ก็ได้หลายเนาะแม่เนาะ
เออ
เออ
บ่กลับคือกัน
บ่ถ้าซื้อเลขอะต้องฟังปู่ดีๆฟังปู่ดีๆ
เออต้องฟังไงว่าต้องติดตามต้องเบิ่งคลิปเนาะค่ะเพราะว่า
แล้ว
ครับผม
บ่ต้องถามไผดอกเบิ่งคำเว้าเรา
เราเบิ่งเอาค่ะเบิ่งนำกันได้นำกัน
เนี่ยแม่แซ่บเวอร์เขานี่เนาะ
อืม
หนูก็บอกแม่แม่แซ่บเวอร์เขาได้ไปนั่งรถมาว่าจะไปอ้อยเอาไปเอาทีนี้เราเว้าเนาะหนูไปฟังคลิปหนูลีโตลีโตพ่อ
เออ
พ่อให้เด้อพ่อภาษาเงิน16 บาทบ่มีติหอยลอยตามคาดเข้าไปติเฮ้ย
16 บาท16 บาทแม่นบ่
16 บาทบ่มีติ 16 บาทมันบ่มีติ
อืม
ก็หอยลอยตามคาดเข้าไปติ
เออเขารวม
มันบ่มีกับภาษาเงิน16 บาทบ่มีติ
แล้วก็ย้ำแล้วย้ำอีกเนาะ
เราย่ำแซ่บเวอร์น่ะ
อืมได้ยินนำกันหมดแม่นบ่แม่บ่แม่นว่าเพิ่นบ่ให้
เออ ที่นี่เราว่าอันนี้ให้19สมพรให้16แต่ว่าเรายังหลอกไว้อยู่เด้
อืม
ถ้าบ่พอก็ตืมเด้อถ้าเขาบ่ให้ก็ตืมเอาให้มันเป็น19ถ้าบ่พอ
อืม
เราเว้าจังซี้
อืม
แต่ว่าที่นี่มือออกฟังอีกเนาะ
อืม
อย่างนางรำน่ะมี16คนเดียว
เออ
เนาะ ยิ้มก็ให้ยิ้ม16ผู้เดียว
เออ
แต่เราเว้าแบบเล่นๆน่ะ
เออซุเพิ่นให้หมดแต่ว่ายิ้มก็ตรงๆเลย16
เออคือว่าการเว้าของปู่น่ะ
<laughs> เขาจับจุดเอา
แต่ว่าจับได้บัดนี้เราไปใหม่เด้งวดนี้
อืม
จับจุดแบบนั้นไม่ได้นะจ๊ะเราไปใหม่นะบัดนี้
เออเอาลองฟังดูเบิ่ง
เรา ไปใหม่นะบัดนี้เราบ่ไปแบบนี้นะแม่แม่จะไปจับจุดเก่าเบิดเด้
เออ
ติดแม่สมพรนั่นเด้
เออ
156ซื้อจังไดมันก็ถูกเนาะ
แม่นจ้ะ
เอาติบแม่สมพรอีหยัง
อะ
156
156
โอ
เลขหางเงินแบงค์ร้อยแหม
้
แม่นค่ะ
เอาปู่ให้น่ะ
เออแต่ที่นี่เราว่าเรา
แม่นเอานำเสียเอกให้
ติ
เห็นบ่แม่เราเอานิ้วก้อยมาบัง
เอานิ้วนี่เด้มาซี้หัวแม่สมพรจำได้บ่
โอ้
บ่ที่เราเฮ็ดจังซี่เราก็เราบังแม่นบ่ล่ะ
อืม
แม่นค่ะ
อีนางสมพรนับกัน1 2 3 4 5 5นี่ถูกแล้วแต่นี่ก็เราจะให้ตัวนับศูนย์น่ะแม่แหวนมันศูนย์
อืม อืมห้า
พวกโตมันตีบ่ออกเราก็เอา
เออ
มันคือการเอามาบังเห็นบ่เรามีโตบัง
อา
แม่สมพรจำได้บ่ว่าปู่สิให้อภัยจักมื้อ
50มื้อ
อืมนั่นล่ะจ้ะ
<laughs> นี่ก็สมมุติ50 บ่จังสิเอาไว้
ไม่ 50 50ก็นั่นนะสู้ไม่ได้อะ
ตรงบ่ซั่น
50มื้อแล้วสมพร50แม่ว่า05สิเอาอยู่บ่บ่ค่ะ
<laughs> เราสิบ่เราก็สิให้เราว่าอีนางสมพร05มื้อสิว่า
05มื้อ
กลับเด้อกลับเด้อบัดนี้
05 มื้อก็บ่ได้เด้อแม่เนาะ เออ
ต่อไปปู่ต้องว่าพอศูนย์ให้อีนางสมพรตั้งหามื้อต้องว่า
ปู่เอ้ยเอามันแม่นๆเด้อปู่เอ้ยแม่สมพรเราซื้อ
โอ้บ่ได้เด้อพอ
คนที่จะรับเจ้าภาพจะสอนให้ กันให้แม่สมพรมา ไม่อีหยังอีหยังก็
ลืมน้ำมะพร้าว ลืมน้ำมะพร้าว
เรื่องดีแล้วถือว่าได้หรือจักหน่อยหรือ
<laughs>
เนาะ
จ้ะ
อันนี้นิมนต์ปู่ตาปู่คือพระขาวปู่ภูมิปู่บุคุมเจ้าคือเจ้าทั้งเจ้าไหวเจ้าทองสักการะกราบไหว้เทพไทยคือไหวทุกพระองค์วันนี้ไม่ใช่วันศีลวันนี้ไม่ใช่วันพระแต่เป็นหางวันศีลมือนี้เป็นวันที่เท่าไหร่
วันที่3ครับปู่
วันที่3ใช่ไหม
ครับ
วันที่3กับหลังวันที่2นะเนาะ มันก็จะเป็นวันที่3อันนี้คือได้ยินข่าวว่า ร่มพัดโค่นมากจะข้างไหนเนาะ
ทางโคราชบ่ปู่
ไปเรื่องข่าวว่า
โคราชพู้นแหล้วพ่อ
บ้า
ค่ะ
เสียงพวกแกเป็นคุ้นๆใช่เนาะ
ค่ะพ่อ ขอบพระคุณหลายๆเด้อพ่อเด้อขอบพระคุณ ทูนหัวทูนกระหม่อมเลยพ่อเอ้ย
คักว่า
คักอยู่พ่อบ่มีเงินซื้อนั่งร้องไห้เบิ่งอยู่ มันบ่มีเงินเนาะพ่อเนาะ
จักถึงคักว่า
ค่ะพ่อคือบ่ให้เขาให้ลูกแหน่ลูกสิได้เอาซะให้มันแล้ว
บ่ให้ เมื่อคู่ว่าพ่อคือให้เมื่อเขาพ่อนกันเด้อบ่ได้
อือ
ว่ามันมาคู่เลยพอนะ
เออลูกก็บ่ได้ขอดอกทางอื่นก็บ่ได้เด้เดี๋ยวนี้พ่อ
ไม่ได้ บ่ให้ก็ยังว่า
หม้องใดก็บ่ให้จักบ่อนเลยว่ะ
ให้ใช้ความสามารถเอง
โอ้ย พ่อเอ้ย สินั่ง
ถ้าบ่มีความสามารถอื่นนั่นคือพ่อตายยื้อ
พ่อ
พ่อก็อยากลองถึงเหมือนกัน
พ่อไปยืนน้ำลายไหลอยู่เห็นลอตเตอรี่มันหลาย
อยากมาได้ข่าวก็ได้
เอาบ่ได้พ่อ
เนาะง่ายเลย
มีเต็มเอาบ่ได้บ่มีเงินซื้อเขา
เมื่อคู่ว่าคือโอนไปให้เมื่อเขาพ่อก็เริ่มพอไม่ได้หยุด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 
ไผบ่แม่นบ่ได้ผู้เดียวนะพ่อคนทั้งโลก คนทั้งโลกปกติมันบ่ได้ยืมยากยืมซาเด้อพ่อ
นั่นแหละอีนักสมพรถือตอนจากว่าถูกตอน
จ้า โอ้โ
มีความสามารถเท่าไหร่เอาเท่านั้น
ค่ะ
ตามดวงอ่ะ
พ่อ ค่ะพ่อ
ตามขึ้นชะตาวาสนาของตัวเอง
โอ้ถ้าลูกไปเอาคักๆมันสิไปทางอื่นเด้อพ่อบัดนี้
บ่ได้เลย
ก็ค่ะพ่อ
มันต้องถือเบรกอีนักสมพรต้องถือ้เบรกนะ
โอ จ้าพ่อจ้า
ถ้าทำบ่ได้เลยละหลวมบ่ได้อีนักสมพรมันก็เรื่องจักหน่อยน่ะ
บ่ได้ติ อ๋อ
ใครก็บ่ไปตรวจรถเขาจับ
<laughs> พ่อ รถน่ะมันเป็นชื่อคนอื่นเบิดมันเอาไปจำบ่ได้
ก็นั่นแหละมันจำบ่ได้นั่นล่ะ
จำบ่ได้
ใครก็บ่ไปตรวจว่ากูจำชั่วข้าวสูเร็วมาอย่างนี้พุ่นน่ะ
จะเอาอีหลีอยู่พ่อมันจำบ่ได้
จะหัวอีนักสมพร
ค่ะ
เอาร่อนกันเชื่องเนาะ
พ่อ พ่อ
ว่า
อันนี้ของลูกกันเด้ออันนี้
ใช้มา
ของลูกไปซ้ำนี้ก่อน
ของอีนางสมพรหรือ
จ้า
ขอกราบคารวะองค์ปู่คือพระขาวพร้อมกับองค์ปู่ตา ปู่พุ่มปู่ปกคงเจ้าคือเจ้าทั้งเจ้าบ้านเจ้าท้องอือนางสมพร
ค่ะพอ
มากราบคารวะองค์ปู่ท่านได้โชคได้ราบได้โชคได้หมาระดับพ่อว่าท่านแต่บ่ได้เต็มที่ว่าท่าน
ค่ะ ค่ะพอโอ้
ท้องนี่เก่าแล้วอีนางสมพรเอ
พอตอนนี้ก็ถือ้ว่าบุญแล้วพอถือว่าบุญแล้วจ้ะ
ย ปกติเนี่ยมันบ่มีไผเคยได้หรอกสมพรเอ้ยสมพ
ค่ะ ค่ะพอค่ะ
ร เมื่อเกี่ยงคนร้านขนาดแต่มันได้ป่านนี้ก็เอาแล้วยกมือใช้
ค่ะ เอาจ้า สาธุสาธุพอลูกกับผัวหัวว่าสันเด้หัว
หัวโรดหันเถอะ พวกน่ะหยอกกันเนาะ
หัวหยอกกัน
แกเกี่ยง มึงไปหามึงอะไร มึงพูดให้เขาเยอะนะมึงนะอีกสมพรเนาะ
พออย่าเพิ่งเอาตัวอยากอายเขาเอาแหวนก่อนนี่ อายเขาพอนี่
จะขายงานไปที่ชอบไปที่ชอบ
ดีเลย พอ FC ก็ซอยคนละ100 200 มาเด้อได้ก็พอนะ
บ้า ได้แหวนวันนี้
จ้า
งานเห็นบ่เห็นบ่เดี๋ยวเอานี้ก่อนเอาจาน
ถือใจบ่พอนั่นนะค่ะค่ะ
เอานี้
นี้
เอานี้ก็
อันนี้ถอดทิ้งถอดทิ้งเดี๋ยว
แต่โอ้ถอดถิ่มสมพรเก็บเอาซะเนาะพอเอ้ย
ใช่คนก็เรียกปลาโถหัวเพชรหัวโพน
ถอดถิ่มว่าจันว่า
ปลาชุดโชยิ้ม
ครับ
ยิ้มให้ได้คือพอปะ
บ่ครับปู่
ปิ๊งปิ๊งสวยปะยิ้ม
สวยครับ
นี่คือของแท้ยิ้ม
ครับปู่
สมน้ำหมายมันก็พ่อถูกหลอก
พอ
เห็นว่าให้พ่อดีแล้วเห็นว่าได้คือมาให้เลย
พอ พอ คนที่พอให้ลาบไปเป็นล้มเลย
ชายทุกชายพอโอ้ชายอียังก่อน
ชอดชายถวายน้ำ
ชายชายชายบ้านนะเป็นลมกับชื่อเรา ลมทั้งยืน
เสียงว่ากุ้มใจหลายแม่สมพรไม่ต้องกุ้มหรอกเดี๋ยวแม่สมพรจัดไปสมทบทุนมานิดหน่อยช่วยมาเอาอันนี้พวงมาลัยนี่ของคุณชาติชายบอก
เพื่อจะยึดโกงชาติชายเถอะ
โอ้ยนี่ตูนแต่พอคือมาให้ลาบไปคักไปแน่แท้ครับ
โอ้ยกับเบิ้งบ้านเบิ้งเมืองเขาได้สมชาติชายเอ้ย เห็นว่ากระดาษกระเล็บคือนั่นของพ่อนะบอก
พอเขาวางไหนหูบ่โอ้ยกินลาบคุณชาติชายจุกแม่สมพรเอ้ยเอาไว้เที่ยวหน้าสิซอยเด้อว่าซั่น
ก็ได้คือโปรดให้เกิดได้ให้ยังกับพึ่งพิจารณาจังไหมเขาเบาก็บ่เอาแต่ ก็สิกินกระดาษนั่นคือ ก็คือว่าเอาจากมือตื้อนรก16ขุมมันน่ะก็บ่เบิ่งบ่
พอ พอ
เพราะป่านอีนกแก่นแว้นขัดตัว
พอนกแก่นแว้น มืดตึบอยู่ โอ้ยเครียดอยู่หั่น
ป่านนี้ยังบ่ช่วงอยู่มันบ่ บ่ช่วงก็อยู่หั่นล่ะเป็นบ้าอยู่หั่นละ นะ อันนี้ชาชายถวายน้ำอีพ่อเก็บงา
ค่ะ
ก็ยังว่าบ่มีโชคพ่อก็ยังเว้าให้ฟังบ่ได้ยินบ่
ได้ยินลูกได้ยิน
พ่อก็ยังแก้กลมแก้มันก็ยังว่าเอาล่ะ ก็ยังบ่เอาน้ำผู้อื่นมาค่ะใช่เนาะ เดี๋ยวเอ็กซเรย์อุลตราซาวด์ดูก่อนว่าชาติชายถวายน้ำงวดนี้จะได้ไหม ค่ะใช่ถวายได้ มันได้หรืองวด